วันหลังหนู จะมีมารยาท
ใครอ่ะ
และก็ไม่ทำแบบนี้อีก
วันหลังหนูจะไม่ทำแล้ว
หนูจะมีมารยาทด้วย
หนูจะมีมารยาท
มารยาท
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 กวนตีนเหรอ มารยาท
ไม่ใช่ ก็มารยาทไง
มารยาท
มารยาท
ออกมา
ไหนไม่เห็นมีรถพวกมึงเลย
นี่ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
มึงจอดรถไหนเนี่ย
หมอ หมอ
ผมเจอละ
หมอ
เนี่ยไอตัวนี้เลยพี่
อ๋อเออตัวนี้นี่หว่า
จับพี่โทษ
ไอ้วุฒิเอาแม่งมาดิ
นะครับเอ้ยจับมันนี่เฮ้ยเราวิ่งเข้าโรงพยาบาล ต้องไปตกไป
ตาแดงเนี่ย ตาผมแดงเหรอ
จับมันนี่จับมันนี่โถจับ
ใครอ่ะ
โถไปโถ
ป้า
Who are you อ่ะ
ป้า
กูจะกระทืบมึงทุกวัน
ตัวนี้ก็ทืบไม่ได้ครับพี่
ผมจะปล่อยแล้วนะ
มานี่มานี่เอานี่ก่อน
ตัวนี้ก็ทืบไม่
เฮ้ยเอาไอ้โนรินมาทำไมนะนาย
ได้ต้องไป
พ่อเขา
ไม่เอาไอ้นี่ไอ้เด็กเวรนี่มา
ป้า
พี่ข้ามฝั่งนู้นก็ได้พี่
เออไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น แสบไปแล้วมึง เอาเลยพี่เอาเลยพี่
ป้า
ปล่อยแล้วนะครับปล่อยภายใน3
ติดเอาดีครับ
2 1
วิ่งไวซะด้วยนะมึงเฮ้ยเอามันกลับมา ผมรู้แล้ว
ว่าไง
พี่ต้องให้โถเอาออกมาปุ๊บแล้วพี่ก็ต้องยิงก่อนหนึ่งที
กูจะยิงทำไมในเมื่อกูเสียบได้เลย
เฮ้ยพี่ ไปยิงกันทรมานกันดีกว่าพี่
มันกวนตีนไอเด็กนี่มันกวนตีน
ไอ้โถมึงวิ่งมานี่เลยนี่ไกลๆตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้นะตรงเนี้ยนี่
มาแล้ว 50ดวงครับเบน
วิ่งมาไกลๆนี่เลย
หนูยังไม่ทันได้เข้าวอลเลยเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยปล่อยพอยังไม่ต้องปล่อยนะยังไม่ต้องปล่อย
นี่
ปล่อยได้เลยโอเค
เอา
โอเค
พี่เลย
พี่มันปลดแดกไม่ได้นะ
ฮ่า กดได้
ยาสลบอ่ะ
กดแดงไม่ได้ต้องฟื้นต้องปลุก
ไม่ได้พี่มันปรับแล้วพี่
ไม่ได้ครับ ปรับแล้ว
ต้องชุบมันขึ้นมาอีกโอ้ ไอบีเอดีปะ น้ำมี มึงดูท่านอนเลย โอ้โหตายตามไม่หลับเลย เดี๋ยวอีกแล้วพี่
กูจะบูทมึงก็หลบสิเฮียวุฒ ควายเอ้ยไม่ทัน
Safe zone
เฮียโคตรโง่เลยเฮียวุฒ โคตรโง่เลยจริงๆ ทำไมวะทำไมกูถึงเลี้ยงคนควายไว้วะเฮีย เฮียวุฒโคตรโง่เลยจริงๆอะ
แล้วมันบูทไม่ติดพี่ถ้ามันเข้า safe zone แล้วมันบูทไม่ได้
มันจะถือไอ้เฮียกูไปติดไอ้ควายตะกี้
นั้นลูกผม
ว่าไงโนริน
ทำอะไรอ่ะลูกผมทำอะไรลูกผมทำอะไรอีกแล้ว
ฮะ มันกวนตีนไงเมื่อวานอารมณ์ยังค้างอยู่เดี๋ยวแม่งจะโดน
<laughs> อันนี้คือของตกค้าง
แม่งโดนแน่
ลูกผมอุตส่าห์ไปตามหารักแท้มานะ
เดี๋ยวรักแท้แม่งหายแน่
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
แฟนมันชื่ออะไรเหรอ
อะไรนะครับ
แฟนมันชื่ออะไร
เออ เอออันนี้พูดได้เหรอนะ
ได้สิ
อ่าคนที่ทำงานดำเก่งๆอะนะอยู่ตาดเขียวอะ มาช่วงเช้ามาช่วงเช้ามาแบบช่วงเช้าไป <laughs> สภาโดนหมอชน
ขายวัดคอยทางทวิตอ่ะเราทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรได้บ้างพัน
อะไรเด็กเวไปไหนละ
เราเตือนเขาเลยบอกว่าให้ไปติดต่อแก๊งหรืออะไรเงี้ยเราเตือนแล้วก่อนไม่ต้องทำอะไร
เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้
จะปล่อยแล้วนะครับ
เตรียมไฟเตรียมไฟเตรียมไฟ
จะปล่อยแล้วนะ
เออ
ต้องปลดล็อกมือก่อนนะครับ
โอเค
ปล่อยแล้ว
เฮ้ย
เออ
ที่
ที่จะวิ่งเหรอ ไอ้โนเลยเดี๋ยวมาคืนไหม
โอเคครับโอเคครับ อย่าทำอย่าทำลูกผมหนักนะครับนะ
พูดพูด พูดสิ พูดสิ
หนูพูดอะไร
เออไปเอารถมา
บอกให้พูด
ให้หนูพูดอะไร
ก็พูดไงพูดธรรมดา
พูดอะไร
ทำไมวะทำไมเสียงมึงเหมือนท่อแดดเลยอะ แบบฮืด
มันคืออะไรอ่ะอะไรคือท่อแหละอ่ะ
เหมือนมีเสลดอยู่ในคอตลอดอะตอนเนี้ย
อ๋อเจ็บคอ ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งอยู่กันเต็มเลยสัตว์
ไม่ไป
อุ้ย น้าสวัสดี
สวัสดีครับ
ไปหนู ปล่อยหนู
ไอแซมไปก๊อตอยู่ปะ
อยู่ครับอยู่ครับน้ามาเดี๋ยวครับ
ไอ้ก๊อต นี่แฟนมึงใช่ไหมมึงมาเคลียร์เลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เอาแล้วมีสองเรื่อง
หายแล้ว แล้วนาเอามาด้วย
ไอเด็กเหี้ยเนี่ยมันกวนตีนไม่หยุดเลยเนี่ย
ปลุกก่อนไหมครับ
เดี๋ยวปลุกแม่งขึ้นมาก่อน มึงโดนแน่ไอ้เด็กเวร
เฮ้ยมึงก็คุยกับเขาไปเลยแซมคุยกับลูกกูไปเลย
ได้มึงก็มาคุยกับลูกกูต่อด้วย
คุยอะไร ผมไม่มีอะไรคุยแล้วพี่
ไม่แล้วมึงคิดว่าสำหรับมึงจะยังไงต่อมึงคุยกับลูกกูเลย
อะไรวะ
ไปต่อหรือพอแค่นี้น้อง
โอ้พี่รู้ว่าผมมีเขาคนเดียวเลยนะเว้ยผมไปประเทศอื่นผมไม่ได้จีบใครเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยผมจริงใจกับเขาจัดอะแต่ก็ นั่นแหละถ้าเขาไม่
มึงฟังเขาหน่อยไหมเขาอยากพูดอะไร
ใช่ใช่
อะไรวะนะ
วิ่งหนีนะมานี่
จะวิ่งทำไม
อย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีนะ ฟังเรื่องรักสามเศร้าก่อนนี่
คือ
พี่นายไปโพไหม
หนูจะแบบ จะไม่ให้ถูกไหม อันนี้หนูถามพี่ด้วยใช่ไหมเพราะพี่ก็อยู่ตรงนี้ถูกไหม
ฮัลโหลคุณ
คุณนาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมฟังเรื่องรักสามเศร้าอยู่
พี่ไปไหนกันนะครับ
เดี๋ยวโทรไปแป๊บหนึ่งคุณ
มิวสิกไปโพกันช้าไหม
ไปค่ะ
แต่หนูก็แบบ
อยู่ข้างบน
คือคนเรากว่าจะแบบรวบรวมความกล้ามาขอเบอร์คนหนึ่งได้ มันก็ต้องกล้าอยู่ในระดับหนึ่งถูกไหม
ที่อะไรวะ
ถ้าเราบอกไปเลยแบบตำรวจเขาไปเราก็
ผู้หญิงคนนี้
ตัดกำลังใจเขาถูกไหม
แต่พอไอ้ลูกไอ้ติ๊บอ่ะเนี่ยลูก
แล้วเวลาพี่ส่งข้อความมา
หัวเป็นเพื่อนเนี่ย
วาเราตอบพี่เยอะไหมนอกจากคำว่าครับครับครับถูกไหม
ผู้หญิงเฮีย
ใช่ครับ
ใช่ วาโลก็แคร์เขาแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะฟังตรงนี้ของวาโลหรือเปล่า
อ่ะแซมถูกไหมที่เขาพูด
ผมไม่รู้
ถ้าหนูอยากง้อมันถูกไหม
ไม่หนูก็เข้าใจเขาด้วยหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไง
มีประธานอยู่ครับ
หนูไม่รู้หนูง้อเขาไม่เป็นอ่ะ
อ่ะวาโลนั้นเดี๋ยวป้าสอนแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าวาโลมัวแต่แคร์คนที่วาโลไม่รู้จัก แล้ววาโลไม่แคร์แซมหรอ
ได้มาแล้วครับ
แคร์ ถ้าวาโลไม่แคร์วาโลจะรอเขาทำไม
ถูก
รอดิเหี้ยมึงจะเอาสองคนในสัตว์
แคร์แซมจริงๆอ่ะแบบลึกๆจริงๆแหละถ้าแคร์แบบแคร์แซมคนเดียวอ่ะวาโลจะไม่ให้เบอร์ใครเลยเด็ดขาด
ถูกไหม
ต่อให้สถานะจะไม่ใช่เป็นแฟนกันก็ตามอ่ะเป็นแค่คนคุยก็ตามแต่ถ้าสมมุติว่า เรารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แหละคือคนที่เราจะมั่นคงด้วยจริงๆอ่ะวาโลไม่ควรที่จะให้เบอร์คนอื่นหรือว่าไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย
ฟังไว้นะไอตี
ถ้าเกิดสมมุติว่าแซม
ไม่ผิด
แซมไปคุยกับคนอื่นอ่ะแล้ววาโลจับได้วาโลจะรู้สึกยังไง
ก็เสียใจ
ผู้หญิงไม่คิดหรอกไอสัตว์บทมันจะได้มันก็ได้ถ้ามันไม่โดนจับมันก็เอาไอ้เหี้ยมึงคอยดูเชื่อกูดิ เอากูพูดจริง
แต่การตัดสินใจครั้งนี้ มันเป็นแบทแมน โจ
ไอแซมไม่ใช่แบทแมนแน่นอน
ดีกันเล่นด้วย ก็การตัดสินใจครั้งนี้ก็ให้แซมตัดสินใจเอาละกัน ปั๊บพูดอะไรไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยมึงลองคิดดูเด็กก่อน ถ้าเกิดว่าไอ้แซมไม่รู้นะมันได้สองไม่รู้
ถ้า
แล้วผมงงมากคำตอบเขาอะไอแซมถามว่าให้เบอร์เขาทำไมอะไรยังไงเขาบอกไม่รู้ไม่รู้
แซมมึงว่าไงอะ
โคตรมึนอะนะ เฮ้ยอาจจะเป็นเพราะเขาเด็กด้วยวะนะแบบว่า
ก็อย่าไปเรียก
เขาบอกว่าเขารักไม่เป็น
มันเดี๋ยวน้องก็คิดได้ของมันเองนั่นแหละ
เรา10 ดวงครับเมื่อ สวัสดีดิวครับมึงเชื่อกูไอ้ก๊อตไอ้เหี้ย บทสรุปนะผู้หญิงคนเนี้ยไม่ใช่คนที่ดีเว้ย
ก็แต่
ก็ถูกนะ
พี่ชายครับ
คนดีเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกไอ้เหี้ย มึงเคยฟังปะล่ะ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาเคยฟังปะ
ครับ
แล้วที่บอกว่าอย่าให้ลูกผมมีใครเพราะห่วงเรื่องจริง
เดี๋ยววันครับ
ไม่
ติดโควิดเอ้ยพักผ่อนเยอะๆนะครับสวัสดีนะทรครับ
เราจะบอกว่าอะไร
กินน้ำเยอะๆนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับ
มา
สวัสดีกิติครับ
หมายถึงยังไงล่ะครับ
มีคนฝากบอกมาค่ะ
เหี้ยอะไรวะ
ผมงง
อะไรของแม่งวะ
คือหนูพูดตรงนี้ได้ใช่ไหม
อยากพูดเลยดีกว่าครับ
อย่าเล่น
ต่อกูอ่ะเฮ้ย
ถ้ากูงงเลย
พี่ไปด้วยเหรอ
ต้องถอยกันไปคนละก้าวอ่ะ
ไอ้แต่สิ่งที่ลูกผมเข้าใจก็ไม่ได้เข้ามันก็เข้าใจไปอีกแบบนึงครับเพราะว่าถ้าพิมพ์แบบนั้นมา
วันนี้ยังครับเป็นโจ๊ก
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
คือหนูก็เข้าใจหนูเข้าใจ
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
เฮียมึงเชื่อกูดิไอสัตว์ นิสัยเงี้ยเหมือนเฮียตีบเลย
ไม่ตีบไอ้ตีบมันไม่อย่างนี้นะแพนด้าสิงมัน
ไม่จริงมึงเชื่อกูผู้หญิงตอนเนี้ยกำลังทำตัวเหมือนตีบเลย
ใช่นะผมเป็นคนทำแพนด้า
สิงมัน
แพนด้าสิงตัวผม
เมื่อกี้วิปเปอร์ป่ะนะ
ผมมีแพนด้าอยู่ในตัวนะ
เรียกว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เวลาจัดการ
ขอบคุณ supporter จากต้นวีรศักดิ์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับดีต้อนรับนะครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
วันเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งเว้ยแต่การยอมรับความจริงอะ อะไร
ชัดเจนแล้วล่ะ
ลืมแล้ว
ไม่เคลียร์รู้เรื่องแล้วมั้ง
แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ ว่าการเป็นคนรักคือเรียนรู้กันและกัน
ใครหรอก
แต่มาวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมาย ยิ่งฟัง
มีหมวกไหมครับจะได้ใส่ติดให้
อารมณ์สุนทรีซะจ้ะ
ยิ่งฟังยิ่งทรมานฉัน สวัสดีสิริพรครับ มาทานท่านครับเพิ่งมาเลยครับสวัสดีแพรวนภาครับ สวัสดีครับสวัสดีบีครับ น้าศิลาปาไม่สุวิแรงมากโดเนทแรงโพด
พากูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดิ
หากใจเธอมีสองใจก็คงแบ่งไป
การล้มเหลวในสิ่งที่ไม่เหมือนใครอะมีโอกาสประสบความสำเร็จในแบบที่เราเรียนแบบคนอื่นเว้ยแซม
เท่าๆ กัน
มันเดินไปแล้วมึงพูดทำไมเนี่ย
ไอ้ก๊อตไปเถอะไป เรามาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
อ่ะน้าว่าไงครับ
มีเรื่องนี้ต่ออีก
เจไหว
ไอเด็กเวรเนี่ยไม่ได้รู้จักกูเว้ยเมื่อวานแม่งมาเรียกกู ลุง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 แล้วก็กูบอกให้หยุดแม่งก็ไม่หยุดแล้วแม่งก็วิ่งวนไปแล้วก็ด่ากู
โหด่าน้าเลยเหรอ
ใช่กูก็เลยพามันไปเที่ยว เนี่ยมันทำเสียงอย่างเงี้ย
มันคือคำไหน
ทุกคำอ่ะที่มึงพูดออกมา
เห็นว่าอะไรเวลาคุยกับผู้ใหญ่อะ
ก็หนูขอโทษเขาไปแล้ว
ก็บอกแล้วไง แม่งพูดมา20คำแม่งขอโทษกูมาคำเดียว
ไม่หนูขอโทษตั้งหลายค
อย่าเถียง
แล้วมันเท่ากับที่มึงพูดไหม
ำเกมเถียงกันอะ
ไม่ทำอะไรนะเนี่ยน้าพามาเนี่ยปกติ
มันกวนตีน
น้าไม่พาใครมาเนี่ย
กวนตีนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แม่งไปทวงข้าวทวงนู่นทวงนี่กูพอกูยัดเงินลงไปฮะ
ก็คุณลุงบอกหนูว่าอะไร บอกว่าถ้าหนูฟื้นแล้วให้ไปเอาคืนหนูก็เลยไปเอาคืน
มึงยังเถียงอยู่ใช่ไหม
หนูแค่อธิบายให้ฟังเฉย
เสยหน้ามึงสิเออ
ไปไหนไปไหนมานี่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  โถ่ย
ไอมิด
ครับนะ
เด็กใหม่มึงเหรอ
ลูกครับลูกลูกครับ
เขาบอกน้าไปห่อเอาด้วย
ใช่
ถ้าห่อศพเขาเหรอ
ใช่ ก็มันกวนตีนอ่ะ อยู่มันก็มาบอกว่า
น้าทำไม
มันมาขู่กูเว้ยบอกว่าเดี๋ยวมันจะฟ้องพ่อฟ้องแม่มัน
ก็ครับเขามีคนจะมาซื้อสกวดช่วงนี้เราขายไหม
ต้องรอพี่เฉินอย่างเดียวเลย
ไอ้ที่นี่ใครวะเนี่ยทำไมเสียงมันดูแบบไอ้นี่วะ
สวัสดีครับ
ไอเมียวไอเมียวครับนะ
ดีครับ
เดี๋ยวรอพี่เฉินอย่างเดียว
นั่นแหละแม่งขู่กูบอกว่าจะฟ้องพ่อฟ้องแม่มัน
ไปขู่น้าทำไม
เอาพูดดิหรือไม่จริงไอสัตว์กวนตีนด้วยเป็นเกาด้วย ไอเฮียกันสิขาด้วย
ยืนเฉยก่อน
อันนี้คือแฟนมึงเหรอไอ้ก๊อต
ลองไปง้อดู
ไม่ใช่แฟนครับนะคุยกันอยู่ครับ
คุยอ่ะ
นี่มึงล่อลูกของหลานมึงเอาเหลนเลยเหรอ
อันนี้คือเหลนเลยเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยสารระบบเสียแล้ว
ผมไม่รู้ครับดาวไม่รู้ว่ามิเกลคุยกับพ่อเขา
โอ้
ฮะอันนี้คือลูกของ
เป็น
ลูกของใครอ่ะ
เขาเป็นลูกของหมอโนลิน
อ๋อ
ใช่แล้วคือเหมือนหมอโนลิน
โอ้ได้20ดวงครับ
ใช่
โนลินคือน้องผม โอ้โหอันนี้ก็คือหลานผม โอ้โห
มึงเชื่อกูเหอะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดมาจากช่องคลอดเดียวกันอย่านับญาติเลยเชื่อกู
ก็ถูก
เยอะ เยอะจัดแต่ก็คุยกันได้ถูกไหมพี่ก๊อต
ไหนเราขอโทษนะดีๆดิหลิน
ไหนกราบสิ
ช่วยไม่ได้แล้วอันนี้เดี๋ยวอย่าดื้อ
แล้วเรื่องนี้จะจบลง
จริงใจ
ขอโทษ
ไม่จบ
ดี ลงวานระเบิดนะเว้ย
ไม่จบ
ก็หนูขอโทษแล้วไง
กราบสิ
ดีๆสิ
เป็นเด็กก็ต้องรู้จัก
ทำไมหนูต้องกราบ
สัมมาคารวะ มึงชอบใช่ไหมสมมุติวันหนึ่งอ่ะผ่านไปอีกสักปี2 ปีมีคนเดินมาเรียกมึงอีเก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 มึงชอบไหม ชอบไหม
หนูเคารพไงหนูเลยเรียกคุณลุงไง
มึงกวนตีนขนาดกูบอกว่ากูไม่รู้จักมึงมึงก็ยังเรียกไม่หยุด
ไม่ได้กวนตีนหนูขอโทษไปแล้ว
กราบสวยๆ ไม่งั้นความรักของมึงกับสกอตจะไม่มีวันสมหวัง ดี
ขอโทษครับ
ขอแบบโทษแบบจริงใจ
ไม่ครับ
แล้วมันไม่จริงใจตรงไหน
ทุกตรง
ขอโทษครับ
วันหลังหนู จะมีมารยาท และก็ไม่ทำแบบนี้อีก
วันหลังหนูจะไม่ทำแล้ว
หนูจะมีมารยาทด้วย
หนูจะมีมารยาท
มารยาท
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 กวนตีนเหรอ มารยาท
ก็มารยาทไง
มารยาท
มารยาท
อ่ะสะกดตามยอยักษ์
ยาก
ยอยักษ์
ยอยักษ์
สระอา
สระอา
ดอเด็ก
ดอเด็ก
คอควาย
คอควาย
งองู
งอ
จ่ายมาเลยมาเอาค่าทำขวัญมาก่อนเลย มีเท่าไหร่
640ขอข้าว
เอาเค้กมา
ไม่เอาเค้กไม่ได้หรอ
แล้วจะให้เอาอะไร
เค้กป้าให้มาไม่อยากให้
แล้วจะเอาอะไรเอาอะไรให้ลุกขึ้นมาให้เองมาเร็วถือว่าเป็นการส่งสวยแล้วจบกันไป
เอาดีครับ
กระเป๋าอะไรอ่ะ
สวัสดีสวัสดีเทาบาว1004พวกมึงก็รับหลังกูทุกตัวเลย
ถูกนะถูก
เป็นเรื่องสนุกว่ะ
อย่ากวนตีนอีกเข้าใจไหม
ไม่ได้กวนตีนเลย
ไปล่ำลาผัวก่อนไปเดี๋ยวจะพาไปส่งที่เดิม
ไม่ใช่
ไอตีมนี่ใครอ่ะ
น้องๆไงครับนะ
อ้าวมึงเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับนะคือผมไม่บอกนะก่อนมันอาถรรพ์ของตระกูลของนะ
ฮะ
คือผมโดนแพนด้าสิงร่างครับ
แพนด้าอะไรเมื่อวานตำรวจเขายังบอกอยู่เลยเขาบอกพี่สตีฟเวลาอยู่ด้วยน่ารักมากเลย
คือนะต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่แพนด้ามันออกมาผมจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อ
ผมควบคุมมันไม่ได้ครับนะ
อ๋อ มูนไนท์ใช่ไหม นี่ต้องรัดขาไว้ตอนนอนด้วยใช่ไหม
มาทำอะไรที่นี่ครับ
พี่ศิลาสวัสดีครับ
สวัสดีบาร์จะ boxing ทำเหี้ยอะไร
พวกพี่ๆเป็นใครกันเหรอครับ
อ้าวแล้วนี่แพนด้าอุ้มใครเนี่ย
แล้วผมอุ้มใครอยู่เหรอครับเนี่ยคุณมาอยู่บนหลังผมได้ไงครับเนี่ยคุณแมว
แพนด้ามาแล้วมันไม่เอาคนในแก๊งเลย
โอ้ยนี่อีเพิร์กลังสิตอีเพิร์กลังสิตที่มึงอุ้มอยู่
มึงมาอีกแล้วเหรอแพนด้า
คุณแมวมาอยู่บนหลังผมได้ยังไงครับเนี่ย
นะสรุปยังไงบ้างครับเมื่อกี้งานเข้านิดหน่อยเมื่อกี้
มันกวนตีนแต่เคลียร์เรียบร้อยแล้วไอ้แล้วมันไปไหนแล้ววะไอ้หมอ
นั่นแหละดิรถไปไหนแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวกูเอามันไปเดี๋ยวกูเอามันไปส่งที่เดิมก่อนแต่ว่ามึงแน่ใจใช่ไหมว่ามึงจะอึบเหลนตัวเองอะ
ไม่ได้อึบครับนะ
เอานะแล้วแต่ละกัน
กลับมาแล้ว
ผสมเลือดกันก็โอเคดีนะฮะเจอกัน เฮ้ยไปดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปดิ วันนี้สิ โง่ไม่ได้เด็กเวนอ๋อมันมีคนมารับเฮ้ยพ่อมันมาเว้ยพ่อมันมา
เอาแพนด้าไปที่สมิธอาจจะเสียแฟน
จีราแมวเผาโอ้โห
จะพูดอะไรคุณก็พูดไปเถอะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็อยู่กับผมผมรู้
โอ้ยตีฟ เลี้ยงยังไงให้เชื่องขนาดเนี้ย
ไม่ใช่
นุ่มนิ่มถามจริงนะกินผักบ้างไหมอะ
ไม่ใช่นะหนูเลิกกันแล้ว
ผมก็เป็นคนดีนะผมไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะก็รู้อยู่
ก็จริงก็จริงแต่นุ่มนิ่มแบบมีไอโอดีนเข้าสมองบ้างไหม
โอ้ยหนูเลิกกันแล้ว
เบาเลยครับ
ดีบ้าง
บางสวัสดีครับ
พี่บางสวัสดีครับ
มีไหมไอโอดีนเข้าสมองกันนุ่มนิ่ม
หนูเลิกกันแล้วหนูเลิกกัน
เลิกกันเขาไม่มาให้อุ้มอย่างนี้หรอกโถ
อ๋อเมื่อกี้มีปัญหาครอบครัวนิดนึง
ครอบครัวอะไรปัญหาอะไรอ่ะ
อ๋อเด็กๆแบบว่ามันทับลายกันนิดนึงครับครับ
ยังไม่เชื่ออีกเหรอสิ่งที่พี่พูดไปอ่ะที่มันไม่ได้ทำ
เนี่ยหนูบอกว่าให้
แพนด้ามันเป็นคนท
สนุกมากมูนไนท์สนุกมาก
เป็นแพนด้า
ำเลิกไม่ได้มันจะนานๆทีมาที
มันมาบ่อยวันนี้มันมาบ่อยมาก
มันเป็นอาหารของตระกูลพี่
เออ
หนูไม่เห็นพี่ก๊อฟเป็นกอซิล่าเลย
เอาแม่งยอกย้อนยอกย้อนมีหน้าล่ะ
พี่ชนะมันได้แล้ว
เห็นเหรอพี่โทนี่เป็นเพนกวินอยู่เลย
เนี่ยมันดี
ก็แค่เด็กที่แบบวันๆไม่ทำอะไรจะไปสู้ตำรวจที่มียศได้ไงวะ
หมายถึงตำรวจคนไหนแล้วครับน้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คืออย่างนี้ มันมีตำรวจคนนึงที่แบบ ถามมาแล้วอ่ะมันถามมันว่ามันมีแฟนไหมมันก็บอกว่าแฟนชื่อสตีฟ
อ่ะเองวางข้าก่อนเลย
สตีฟมาเรา
นะไม่ใช่พูดมีแต่สตีฟนะ
ไม่แต่ปัญหาก็คือมันน่าจะไอ้นี่แหละ น่าจะแบบมันน่าจะแอบอ้างชื่อมึงแหละไอ้แพนด้านั่นน่ะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับนะ
เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่รู้เรื่องนุ่มนิ่ม อย่าไปคิดมากนะแบ่งปันรู้จักแบ่งปันไหมฮะอย่าเห็นแก่ตัวสิ
เนี่ยหนูแบ่งให้ไปแล้วแต่เขาไม่ยอมไปเดี๋ยวหนูบอกเอาไปเลย
ไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมนะแพนด้าตอนนั้นมันมีหมวกแพนด้าอยู่ป่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจต้องไปถามตำรวจอะเพราะว่าเมื่อวานตำรวจมันช่วงนี้ตำรวจมันเข้ามานี่บ่อยไงสภา
คุณตำรวจชื่ออะไรคะคุณณัฐบอกได้ไหม
ไม่ได้อะดิจำชื่อไม่ได้เหมือนกันอะ น่าชื่อเจหลีมั้ง
เอ้า
ใช่เจหลีเจหลีแหละ
โอ้ยแพนด้าเล่นของเก่าแก่ด้วย
เห็นบอกอะไรนะว่าอึกอึกออกออกอะไรก็ไม่รู้เจหลีบอกอะใช่ปะน่าใช่นะ
แพนด้ามันสุดยอดจริงๆเลย อยากลองเป็นแพนด้าบ้างจัง
ลองเป็นดูดิลองเป็นดูดิ
มาไม่บ่อยนะนานๆมันมาทีนึงนานๆมันจะผุดขึ้นมาในตัวทีนึงนะ
อ๋อซ่อนแอบเหรอโหอย่างนี้พี่มึงก็น่าจะมีแบบอะไรบางอย่างอยู่ในร่างกายบ้างเดี๋ยวใช่ป่ะติ๊บ
มีพี่โทนี่มีเพนกวินพี่สกอตมีกอซิล่าครับนะ
แล้วไรบังอะ
น่าจะเป็นทาโก้มั้งครับ
เอเลี่ยน
ไม่กล้าเฮียแม่งไม่กล้าเด็ ขอดาว75ดวงครับนะชนก
ทำชั่วๆได้ครับ
ฮะขออีกรอบหนึ่ง
ผมรักเมียเกินกว่าจะทำเรื่องชั่วๆลับหลังได้ครับ
จำไว้ติ๊บ
ขอบคุณสำหรับคำชมครับพี่
ไว้แล้วเจอกัน
เจอกันครับ
เจอกันครับ
แกล้งมันก่อนแกล้งมันก่อนไอ้ตำรวจอยู่ปะวะ น้องคนดู ส่งอะไรมาวะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.